สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนออนไลน์ เรื่องมหาวานิชชาดก เมื่อครั้งพุทธกาล ณ เมืองสาวัตถี มีกลุ่มพ่อค้าได้ร่วมหุ้นกันเพื่อนำของไปขายต่างเมือง จึงเดินทางไปกับเกวียนห้าร้อยเล่ม และก็แต่งตั้งพ่อค้าผู้มีปัญญาคนหนึ่งเป็นหัวหน้า เมื่อเดินทางเข้าไปในป่า ไม่สามารถกำหนดทิศทางได้ จึงทำให้พ่อค้าหลงทางอยู่ในป่า และก็ทำให้อาหารที่เตรียมมาและน้ำหมดไป จนขบวนเกวียนมาถึงต้นไทรต้นหนึ่ง ซึ่งมีพญานาคอาศัยอยู่ จึงชวนกันพักและหาหนทางต่อไป พอนั่งไปรู้สึกว่ามีน้ำ จึงได้ตัดกิ่งทางตะวันออก ปรากฏว่ามีน้ำออกมาให้อาบ กลุ่มพ่อค้าจึงรีบอาบน้ำ แล้วดื่มน้ำจนร่างกายสะอาด แล้วกลุ่มพ่อค้าจึงคิดว่าลองตัดกิ่งทางใต้ดูซิว่าจะมีอะไรออกมาจากกิ่งนั้นอีก ปรากฏว่ามีอาหารออกมาให้พ่อค้าได้กิน จากนั้นพ่อค้าจึงคิดที่จะตัดต้นไม้ฝั่งทิศตะวันตกอีก จึงพากันเอาขวานตัดกิ่งทางทิศตะวันตก จึงปรากฏหญิงงามออกมาเป็นจำนวนมาก ให้เหล่าบรรดาทหารได้ชุยชม จากนั้นพ่อค้าจึงพากันไปตัดกิ่งไม้ทางทิศเหนือ ปรากฏว่ามีแก้วแหวนเงินทองไหลออกมา และพากันเก็บแก้วแหวนเงินทองขึ้นไปไว้บนกองเกวียนทั้งหมด พ่อค้าโลภมาก เมื่อตัดต้นไม้ทั้งสี่ทิศแล้ว ก็ต่างพากันหาวิธีที่จะโค่นต้นไทร ทันใดนั้นเองนายกองเกวียนเข้ามาเตือนว่า ต้นไม้ต้นนี้มอบทุกอย่างแก่ท่าน ท่านอย่าโค่นต้นไม้ต้นนี้เลย แต่กลุ่มพ่อค้าก็ไม่ฟัง พากันคว้าขวานเพื่อที่จะไปตัดต้นไม้ ทันใดนั้นเอง พญานาคราชจึงปรากฏออกมาด้วยความโกรธ ที่จะตัดต้นไม้ของท่าน จึงสั่งทหารนาคออกมาฆ่า แต่ท่านก็ยกเว้นแต่หัวหน้ากองเกวียน และยังมอบสมบัติให้กับหัวหน้ากองเกวียน เพื่อกลับไปยังเมืองสาวัตถี ข้อคิดจากนิทานชาดกในเรื่องนี้ อย่าโลภมากจนตัวตาย